สวัสดีค่ะเทรดเดอร์ทุกท่านนะคะ เป็นยังไงบ้างเมื่อคืนนี้เก็บกำไรขา buy กันได้อยู่ใช่ไหมคะ อ่า เห็นไหมบอกแล้วว่ากราฟเขาเดินทางตามเงื่อนไขของเขาแหละเนาะนะคะ ทีนี้เราก็ต้องมาดูนะคะว่ากราฟมีเงื่อนไขอะไรบ้างตอนนี้นะคะ <coughs> อะไรเอ่ยมีขึ้นมา A B C D E โอเค เอ่อ A B C D E นะคะ ถ้าเกิดว่านะ อันนี้คือกราฟกำลังจะทำ symmetrical triangle นะคะ กราฟกำลังจะทำ symmetrical triangle นะ symmetrical triangle คืออะไรนะคะ ก็คือสามเหลี่ยมนั่นเองนะคะ สามเหลี่ยม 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 ก็ถ้าเกิดว่ากราฟเบรกทางไหนก็ไปทางนั้นนะคะ ถ้าสมมุติว่ากราฟนะคะ ทิ้งดิ่งลงมาต่ำกว่า เก้าสิบ นะ ต่ำกว่า เก้าสิบ นะคะ กราฟจะลงไปต่อที่ แปดสิบห้า แปดสิบสาม แปดสิบสอง ลึกสุดที่ เจ็ดสิบเจ็ดถึงเจ็ดสิบ เนาะ เพราะฉะนั้นถ้า <coughs> ถ้ากราฟเทลงมานะคะ ถ้ากราฟเทลงมา retest ไม่ผ่านเนาะ retest ไม่ผ่านนะคะ เก้าสิบ เก้าสิบเอ็ด อะไรตรงเนี้ยก็ ลงนะคะ ลงนะคะ แต่ถ้า กราฟแบบว่าลงมา take ที่ เก้าสิบ แล้วขึ้นต่อนะคะ ตรงนี้อาจจะไม่ใช่ semi ละ ตรงนี้อาจจะไม่ใช่ semi อาจจะเป็น rectangle ได้ไหม อ่าเพราะว่ามันข้างบนมันคือคือใกล้เคียงกันนะคะแถวแถวห้าร้อยเนาะอาจจะเป็น rectangle ได้นะคะ ก็ก็เป็น sideway sideway แล้วก็ไปเบรกห้าร้อยเนาะอย่างไรก็ตามนะคะ ถ้าเกิดว่า กราฟ retest ลงมานะคะ ขากลับขึ้นไปไม่ผ่าน เก้าสิบสอง เก้าสิบสาม อะไรตรงเนี้ยค่ะ กราฟลงมาต่อนะคะ ลงมาต่อที่ แปดสิบห้า แปดสิบสาม แปดสิบสอง นะคะอ่าเจ็ดสิบเจ็ด หรือไม่ก็ เจ็ดสิบ นะคะ เจ็ดสิบเจ็ด หรือ เจ็ดสิบห้า อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือมีโซนนี้นะคะเพราะฉะนั้นโค้ชจะรอ buy ที่โซนนี้นะคะ buy จุดที่หนึ่งนะคะคือโซนนี้ buy จุดที่สองก็คือโซนแนวรับเก่าหรือไม่ก็แถวแถวเจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบสาม อะไรตรงนี้นะคะ ก็คือ buy buy โซนที่สองนะ buy โซนที่สองนะคะโค้ชจะ buy โซนนี้นะคะ กับโซนนี้นะคะ โอเคเนาะอ่ะทีนี้แล้วถ้า กราฟไม่มาล่ะโค้ชเออกราฟมันไม่มาล่ะนะกราฟมันไม่มามันดันเบรกข้างบนนะคะเบรกข้างบนราคาไหนนะคะ ราคาห้าร้อยเลย เนาะถ้ามันเบรกห้าร้อยแล้วยืนตัว นะคะถ้ากราฟเบรกห้าร้อยแล้วยืนตัวไม่ลงเลยนะคะ ราคาไม่ลงแล้วจ้านะคะ ราคาไม่ลงดันเบรกห้าร้อยห้า ห้าร้อยเจ็ดอะไรไปนู่น บอกเลยนะคะ ว่ากราฟขึ้นนะคะ กราฟขึ้นไปที่สิบสี่ สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบเอ็ด นะคะ กราฟจะไปโซนนู้น ถ้ากราฟเบรกห้าร้อย ห้าร้อยถึงห้าร้อยเจ็ดอะค่ะ เนาะ ถ้ากราฟเบรกไปเปี้ยงไปอย่างเงี้ยค่ะ นะคะ เนาะ เปี้ยง หรือ หรือเบรกตรงเนี้ยก็มีสิทธิ์ที่จะขึ้นมา อย่างน้อยนะคะ สิบเอ็ด สิบสอง มีนะคะ ถ้าเบรก ถ้าเขามาถึง สิบเอ็ด สิบสอง แล้ว retest กลับไป ไม่ใช่เรื่องน่าตกใจนะคะ เพราะว่าเขา break symmetrical น้อยนี้ออกมาแล้วนะคะ เขาก็จะไปต่อที่ สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ อะไรไปนู่นเลย <coughs> นะคะ อืม ไปนู่นเลย แล้วทีนี้อันนี้คือ เอ็ม หนึ่ง นะคะ แล้วไปดู เอ็ม ห้า ติ อ่ะ เอ็ม ห้า สิ่งที่เรามองเห็นคืออะไรนะคะ สิ่งที่มองเห็นคือกราฟ break channel นะคะ กราฟ break channel ค่ะ นะ กราฟ break channel ค่ะ แล้วกราฟทำ double bottom นะคะ double bottom อันนี้หนึ่งเบรกเนาะ เบรกละ <coughs> นะคะ ตอนนี้เป็นการ retest ค่ะ อย่างที่บอกนะคะ ราคาที่เรารอคือราคาที่เขา retest ราคาที่เรารอคือราคาที่เขา retest เขาจะรีลึกรีไหนก็ไม่รู้แหละนะคะ หรือว่ามาแค่แค่แบบ <coughs> เก้าสิบก็ได้ไม่เป็นไรไม่ติดนะคะ อืม แต่ถ้าจะไม่มาก็ ก็ไม่เป็นไรไม่ติดนะคะ ขึ้นเลยก็ได้ไม่ติด อ่า แต่ต้องเบรกห้าร้อย ถ้าเบรกห้าร้อยไปคือใช่เลย ตรงนี้ก็จะกลายเป็น symmetrical triangle อะค่ะ ใน เอ็ม หนึ่ง นะคะ ก็เบรกขึ้นไป ก็ไปเจอนี่ สิบสี่ สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบเอ็ด นะคะ ก็คือจะต้องมาทะเลาะกับ high นี้ก่อน ถ้า break high นี้ได้ถึงจะไปไกลนะคะ ก็คือ break high นี้ก็ ก็จะต้อง เอ่อ เบรกสามสิบ ยี่สิบแปด อะไรไปนี้ค่ะ นะคะ แบบนั้นเนาะ แต่ตอนเนี้ยสิ่งที่เรารอก็คือว่ารอให้เขาชัดเจนในทิศทางนะคะ breakout หรือเปล่า อ่ะ หรือว่าเขาจะอาจจะทำแบบนี้ก็ได้นะคะ แบบนี้ค่ะ ไหม คล้ายกันเลย เบรกข้างล่าง <coughs> เบรกลงมาก็มาก็ไม่เกินตรงนี้นะ ไม่เกินแถวนี้นะคะ แล้วก็ buy ขึ้นไป โอเคไหมคะ นะคะ buy ขึ้นไป สิบสี่มีนะคะ ถ้าเขาเบรก ถ้าเขาเบรกห้าร้อยก็ไปสิบสี่เนาะ แบบนั้นนะคะ ก็ <coughs> สำหรับโค้ดนะคะ ก็ต้องรอดูเบรกตรงนี้ อืม รอดูเบรกสามเหลี่ยมเนี้ย ว่าเบรกไหน เบรกข้างล่าง retest ไปไม่ขึ้น ลงค่ะ <coughs> นะถ้าจะลงเราก็เล่น sell ได้ไหมได้ อ่าถ้าขา buy ต้องรอแถวนี้ ถ้าเขาเบรกข้างบนมานะคะ อย่าไป buy นะรอรอรอ buy แถวนี้ อ่าเดี๋ยวเขาจะขึ้นไปใหม่โอเคนะ <coughs> ส่วน อ่ามาดู เอ็ม สิบห้า เอ็ม สิบห้า เริ่มชัดนะ เริ่มชัด ก็แตะก็ไม่ผ่านเนาะอืม แตะ trend line ไม่ผ่านนะคะ ไม่ผ่านเนาะไม่ผ่าน ตรงนี้ก็ไม่ผ่านนะ อืม ถ้ามองแบบมองแบบไม่มีอะไรเลย ก็คือ sideway เนาะ sideway นะคะ sideway ถ้าเป็นสีกรอบสีเหลืองนี้นะคะ trend line สีเหลืองเนี่ย ก็คือ sideway ในลักษณะแบบนี้มีความเป็นอะไรคะ อาจจะเป็น rectangle ขนาดใหญ่เนาะขึ้นลงสารวันขึ้นลงอยู่ตรงนี้ อืม แบบเนี้ย rectangle ขนาดใหญ่ แต่ถ้ารอบนี้ขึ้นแล้วขึ้นเลย ตรงนี้จะกลายเป็น flag ทันทีนะคะ หรือมองอีกมุมหนึ่ง <coughs> อีกมุมหนึ่งเป็นไอ้นี่ก็ได้ move wave ใช่ไหมเป็น move wave นะคะหนึ่งสองนะ ได้สามละสี่ขึ้นไปห้าหรือมาหกหรือเปล่าอ๋อ นับหนึ่งตรงนี้ แต่ถ้านับหนึ่งตรงนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าได้ห้าแล้วมั้งขึ้นไปหกเออ ก็มีโอกาสนะคะ มีโอกาสถ้าเกิดว่า ถ้ากราฟเบรกนะเบรกสามสิบนะคะ อันนี้คือห้าแต่ถ้ากราฟขึ้นมาแล้วไม่เบรกสามสิบลงมา อันเนี้ยเป็นได้แค่สี่ <coughs> เป็นได้แค่สี่นะคะ ทีนี้เราจะได้รู้แล้วว่ากราฟจะไปถึงไหนอะไรยังไงนะคะ ก็เนี่ยค่ะ มันก็มีทฤษฎีหลากหลายทฤษฎีมันอยู่ที่เราจะเอามาประยุกต์ใช้กับสถานการณ์นะคะ มีที่สถานการณ์พวกนี้ในการใช้ทฤษฎีต่างๆนะคะ มันใช้ความน่าจะเป็นนะคะ มันใช้ความน่าจะเป็น มันไม่ใช่ฟันธงเป๊ะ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 ไม่ใช่นะคะ มันฟันธงไม่ได้อะค่ะนะคะ เพราะว่าเราไม่สามารถไปล็อกคอนักลงทุนได้ว่า เฮ้ยมึงซื้อทองดิกูกราฟจะได้ขึ้นอย่างเงี้ยค่ะเราก็ไม่สามารถได้นะคะ เพราะว่ามันก็มีหลากหลายผู้คนเนาะหลากหลายนักลงทุนที่เขาซื้อขายทองคำเราก็จะไม่รู้ว่าเขาจะซื้อตุนกันกี่ตันนะคะ ส่วนเงิน ยู เอส ดอลลาร์เราก็ไม่รู้ว่าวันนี้มันจะแข็งค่า หรือว่าวันนี้โดนัลด์ทรัมป์จะยังไงนะคะทำให้ค่าเงิน ยู เอส อ่อนค่าหรือแข็งค่า มีคนซื้อคนขายมากน้อยประมาณไหนนะคะ สิ่งที่เราคาดการณ์แล้วก็วิเคราะห์ได้คือเอาทฤษฎีค่ะ ทฤษฎีในอดีตที่เขาใช้กัน เอามาประยุกต์ใช้กับเหตุการณ์ปัจจุบัน แล้วก็คาดความเป็นไปได้นะคะ ความน่าจะเป็นว่ามีความน่าจะเป็นอะไรได้บ้างนะคะ เพื่อให้เราเตรียมการถึงบอกว่า ทำไมในตลาด Forex เขาถึงให้ margin มา เพราะว่าถ้ามันชัวร์ร้อยล้านเปอร์เซ็นต์อ่ะไม่ต้องมี margin หรอก ใช้เงินเรานี่แหละนะคะรัวแม่มสนั่นนะคะ <laughs> ใช่ไหม แต่เนี่ยมันคือความน่าจะเป็นที่มีโอกาสที่จะเหวี่ยงได้ ใช่ไหมคะ มันอาจจะขึ้นนะ แต่ขอเหวี่ยงก่อนได้ไหมเออ อย่างอันเนี้ย อย่างอันเนี้ยค่ะทุกคนนะ double bottom ไหม tom แหละ แต่กูขอเหวี่ยงก่อนได้ไหมเออเหวี่ยงมาสักแปดสี่แปดห้าก่อนได้ไหมแล้วค่อยบินได้ไหม ได้ มีสิทธิ์ทำได้นะคะเออแบบนั้นเนาะก็ ก็นะคะ ก็ลองพิจารณาดูนะคะ แต่ถ้ากราฟเทเทเบรกเนาะเบรกสามเหลี่ยมอย่างที่ว่านะคะ ก็ลงมานะคะ อาจจะ sell ได้นะคะ sell โซนเนี้ย sell ได้ก็ลงมาอาจจะมาถึงสักเจ็ดสิบเจ็ดแปดสิบอะไรเงี้ยตรงนี้แล้วก็ค่อย buy ขึ้นไปใหม่นะคะ ถ้าจะ buy นะ เราจะไม่ buy ปลายดอยนะคะ โอเคเนาะอ่ะอ่ะสำหรับ เอ็ม สามสิบ ก็มองเป็นเป็น flag นะคะ ถ้าเบรกได้มองเป็น flag ถ้าเบรกได้นะคะสำหรับเทรนด์นะคะเทรนด์ก็คือเราต้องมองมุมใหญ่นะคะก็คือ เอช หนึ่ง เนี่ย เอช หนึ่ง เอช สี่ ยังไงก็ยังคงเป็นเทรนด์ขาขึ้นนะคะเขายังไม่ได้ break line ลงมานะคะเนี่ยเขายังไม่ได้ break line อาจจะมีย่อมีอะไรแต่ยังไงกราฟทำ new high เสมอนะคะก็ขึ้นนะยิ่ง เอช สี่ ยิ่งแล้วเลยนะคะ เอช สี่ ก็ขึ้นนะคะขึ้นขึ้นนะไม่ไม่ได้ตกเลยแล้วก็ยก low ตลอดนะคะยก low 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 ตลอดนะคะมี new high new high และ new high ตลอดยังไม่สามารถ break line ของขาขึ้นได้เลยนะคะ ก็เลยมองว่า follow buy เนี่ยโอกาสได้เปรียบนะคะ แต่ถ้าใครจะฉวย sell หุบกิบวิบวับอะไรก็แล้วแต่นะคะ แต่รู้ว่าให้ให้ดูว่าแนวรับนะแนวรับของกราฟอะอยู่ประมาณไหนนะแนวรับของกราฟอยู่ประมาณไหน เราจะได้ไม่เจ็บปวดนะรวดร้าวนะคะ เราจะได้ไม่เจ็บปวดรวดร้าวเนาะเวลาที่เราเทรดนะคะ ก็ เอ็ม เอ็ม ด้วยนะคะ เอ็ม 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 ด้วยนะคะเออเพราะถ้าเราไม่ M นะ เราจะแอมแอมแอปแอนะคะ เราจะแอปแอเลย แล้วถ้าเราไม่ M นะคะ อืมโอเคเนาะโค้ชจะล็อก time frame ไว้มันจะได้ไม่รกค่ะ ไม่งั้นมันรกเพราะว่าแต่ละ time frame มันมีรูปร่างของกราฟคนละแบบก็เราวิเคราะห์บางคนบอกอ้าวทำไมทำไม time frame นี้ไม่เหมือนเอ่อ เอช สี่ ทำไม time time frame เอ็ม สิบห้า ไม่เหมือน เอช สี่ เพราะว่าแต่ละ time frame นะคะ โครงสร้างของกราฟมันไม่เหมือนกันเนาะมันคนละรูปแบบนะคะโค้ชก็จะล็อกไว้ล็อกไว้เพื่อการพิจารณาในการทำกำไรนั่นเองค่ะนะคะ โอเคนะคะ ก็หวังว่าเข้าใจการเดินทางของกราฟเนาะสำหรับค่ำคืนนี้เจอกันเหมือนเดิมเลยนะคะหนึ่งทุ่มตรงนะคะมาเทรดพร้อมกันเก็บกำไรพร้อมกันได้กำไรเยอะๆทีละสามพันเหรียญห้าพันเหรียญแบบพี่เอื้องนะคะ ทุกคนนะคะ ก็ขอให้โชคดีนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากแชร์ประสบการณ์นะคะ แชร์กันมองไว้เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันหนึ่งทุ่มตรงนะคะ สวัสดีค่ะ